พาน้องโมเดลมาเก็บไข่เป็ดนะคะ
ลูก
เอาลองไว้ลองไข่เป็ด
ลอง
โมเดลนี่หยิบเลยค่ะ
ค่อยๆวางนะเดี๋ยวมันกลัวมันแตก
เดี๋ยวก็ทำภารกิจเก็บไข่เป็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้องโมเดลตีเลยค่ะตีให้เข้ากันเลยนะคะลูก น้องโมเดลเทเลยค่ะเทลงใส่กระทะเลยค่ะเพราะว่ายังไม่ได้จุดไฟนะคะ
น้องโมเดล channel
นี่นะคะวันนี้ตื่นแต่เช้าเลยพาน้องโมเดลมาเก็บไข่เป็ดนะคะนี่เดี๋ยวเราเข้าไปเก็บไข่เป็ดกันเดี๋ยวรอลุงมาก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบค่ะลูก เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะลูกเป็ดกำลังร้องๆนั้นเดี๋ยวค่ะดูนะมันเห็นคนเลี้ยงมานะมันจะเงียบกิ๊บเลย คนเลี้ยงเดินมาโน่นแล้ว คนเลี้ยงมาแล้วคอยดูว่ามันจะเงียบเลยนะคอยดูนะ อ้าวทำไมไม่เงียบอ่ะรอบนี้ โอ้ดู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 ต้องดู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 เป็นขบวนเลยดิ
มันไข่ไม่สุกอ่ะมันไข่ไม่หมด
อืม
เรานับได้เท่าไหร่
อ่ะรอบนี้ไม่เงียบไปแล้ว โอ้ ดูนี่โอ้ โอ้ วิ่งลงกันไปแล้วนู่น
เฮ้ยบินเนี่ยบิน
โอ้ นี่ลงกันแล้วลงกันแล้ว น่าลงกันแล้ว
แต่ก่อนบินไม่ได้สักตัวเลย ตอนนี้พี่มาสั่งมันไม่ค่อยบินเลย
โอ้ไปกันแล้วหนูน้องเดียว อ่ะยื่น ดูไปกันหมดแล้ว นี่เงียบเลย เห็นด้าวโอ้โหดูหนุน ลงทุ่งนากันแล้ว โอ้ยนี่อันนี้เก็บมาแล้วนะไข่เป็ด
นั่น ขี้มันนี่มานี่มาเล่นนี่
โอ้ โอ้อันนี้เอานู้นเอานู้นน้องเล็กน้องนะเนี่ยมาเอานี้ออกมา
เล่นขี้ กระมังมันเป็นขี้
นี่เอานี้ป้าเอาฟางใส่กล่องหน่อย อันนี้ขายใบเท่าไหร่คะเนี่ยขายไงคะ
เดี๋ยว
นี่ดูนี่
ไอแมนมา
ค่ะอย่าเพิ่งปรับอย่าเพิ่งจับแป๊บนึงป้าเอาฟางใส่กล่องให้เรื่องหน่อยป้านี่มาใส่ตรงนี้อันนี้เอาฟางใส่กล่องนะคะให้น้องไม่ได้เอาฟางใส่กล่อง
เอาลองนะลูก
เอาลองไว้ลองไข่เป็ด
ลองไข่เป็ด
ให้ป้าค่ะ เก็บสดๆเลยนะคะจากฟาร์ม นี่
เรียกว่าจากทุ่ง
นี่เรียกจากทุ่งเลย
พอแล้วลูก
น้องเดล น้องเดลไปเอาฝั่งนู้นค่ะลูกเอา
นี่
เนี่ยโอ้โหเยอะเลยสองกำมังเลย เอาวางนี่วางพื้นนี่เลยค่ะ
หยิบใบนี้เลยตอนที่เราไปใส่ค่อยๆวางค่ะลูก
น้องเดล ใส่เลยค่ะ ค่อยๆวางค่ะ เอาค่อยๆวางค่ะลูก จ้านั่งลงนั่งลงค่ะน้องเดลนั่งลงค่ะนี่เดี๋ยวเราเอาไปล้างนะแล้วก็ไปทอด เป็นไข่เจียวไข่ดาวได้เลยนะ
ไม่ต้องนั่งอย่างนั้นลูกไม่นั่งอย่างนั้นค่ะ
ไปเลยไปเลยไม่มาหรอกอ่ะน้องเดลเก็บเลยค่ะเอาใส่ น้องเดลนี่หยิบเลยค่ะ
ค่อยๆวางนะเดี๋ยวมันกลัวมันแตก
โอ้ใช่แล้ว อ่ะหยิบข้าวลูกไปเดี๋ยวเจ้าของเขามาลูกมาเดี๋ยว น้องเดลหยิบข้าวลูกจะกี่ใบ
เจ้าของเขาจะเอาไปขายแล้ว
เดี๋ยวเจ้าของมันจะไปขายแล้วลูกหยิบเลยลูก อ่ะเรื่องกำลังมาหน่อย ไปนู่นนะ เรื่องกำลังมานู่น แต่อันนั้นไม่ต้องเปิดค่ะ อันนั้นเปิดไว้เฉยเปิดให้ดูนี่มันป้าเปิดให้ดูเปิดไว้เฉย อ่ะน้องไม่ได้หยิบนี่หยิบอันนี้อันนี้ให้หยิบอันนี้ค่ะอันนี้สะอาดแล้วลูกอันนั้นมันยังดำอยู่
นี่ค่ะขอหยิบ
โอ้
โอ้ มาแม่ช่วยหยิบนะ อุ้ยเดี๋ยวต้องค่อยๆวางค่ะห้ามวางแรงค่ะ อ่ะหยิบค่ะ มาแล้วค่ะ ค่อยๆหยิบค่ะลูก เสียงเป็ดร้องเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาใบสีชมพูหน่อยลูก นับดิกี่ฟองแล้วช่วยนับดิ กี่ฟองแล้วคะลูก กี่ฟองแล้วป้าช่วยนับหน่อยค่ะ
ไปแล้วครับ
8แล้วอ่ะเอาให้10ฟอง
เจ็ดฟองอยู่
เอาอีก
เดี๋ยวหยิบไปทำไม่ได้ครับไป
หยิบค่อยๆวางนะคะ
วางครับค่อยๆ
วางเลยค่ะลูก วางเลยค่ะลูก
แปดแล้ว
อีก หยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะลูก ค่อยๆวางนะคะ
วางเลยลูก
วางเลยค่ะลูก วาง ค่ะ เดี๋ยว
อะไรมองนี้ค่ะ
ไม่เอานั้นค่ะลูกเอานี้ค่ะ อันนั้นมันเปิดไข่เป็ดที่เป็ดลูกนี่เอานี้นี่อันนี้สะอาดเนี่ย
เดี๋ยวผมดู
นี่เอานี้เนี่ย นี่ดูใบนี้สวยจังเลยเนี่ยนี่ใบนี้เนี่ยใบนี้สวยจังเลย ค่อยๆวางนะคะอย่าแตกค่ะ ครบย่างป้า
หยิบแล้วหยิบแล้วครบแล้ว
พอแล้วครบแล้ว แล้วป้าปิดฝากล่องเลย นะคะ นี่น้องวันนี้น้องโมเดลก็ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเก็บไข่เป็ดตอนเช้า นี่ดูเนี่ยเดลก็ทำภารกิจเก็บไข่เป็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวน้องโมเดลขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย นี่นะคะแล้วก็นำไข่เป็ดที่เก็บนะคะมาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะนี่อันนี้ก็ล้างให้น้องโมเดลล้างเรียบร้อยแล้วนะคะนี่แล้วเดี๋ยวเราก็นำไปทำปรุงทำกับข้าวได้เลยนะคะ
เดี๋ยวกินได้
โอ้น้องได้กินได้ค่ะ
10 2 5 6 7 8 9 10
โอ้โหเก็บก็เก็บเลย ไข่เป็ดนะคะล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องโมเดลหยิบเลยค่ะเดี๋ยวนี้เราจะมาทำไข่เจียวกินนะคะ หยิบสองใบเลยค่ะสองใบกระทบกันเลยปะเลยโอ้โหแตกไหม นี่แตกแล้วเห็นไหมแตกแล้ว น้องโมเดลทำไอ้นี่เลยค่ะจะไม่ลองก่อน ใช่แล้วลูกนี่ป้าดูน้องโมเดลทำนี่มือค่ะ นี่เห็นหน้าอุ้ยไข่เป็ดสดมาก
อย่าเพิ่งตีลูกเอาเปลือกออกก่อน
เปิดเอาก่อนแป๊บนึงค่ะลูกมันในนี่หรอกเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้โหดูไข่นี่ ลูกใหญ่มากเลยค่ะเตาะเลยเตาะเองเลยนะรอบเนี้ย แตกแล้ว เจาะลงไปเลย เจาะลงไปเลยจุ๊บเลย จุ๊บ ได้ไหมคะลูก สองมือหนูต้องใช้สองมือค่ะสองมือช่วยกันอย่างนี้ค่ะนี่สองมือช่วยกันอย่างนี้ เลยอุ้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 ย
เมื่อกี้
ไม่เป็นไรค่ะลูกเดี๋ยวแม่กระดาษเช็ดให้ค่ะ น้องไม่ได้ตีเลยค่ะตีให้เข้ากันเลยนะคะลูก ตีให้เข้ากันเลยค่ะ ตีอย่างนี้ค่ะลูกจับถ้วยอันหนึ่งค่ะ ตีอย่างนี้ค่ะเห็น ตี คนอย่างนี้คนอย่างนี้ คนนะคะ ตีให้เข้ากันเลยให้ไข่แดงมันแตกเลยนะลูกให้เข้ากับไข่ขาวเลยนะคะ นี่อันนี้ก็ไข่ก็เริ่มเข้ากันแล้ว คนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ป้าเขาก็ปรุงซอสมาให้เรียบร้อยเลย ไข่ก็ตีเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องโมเดลเทเลยค่ะเทลงใส่กระทะเลยนะคะอันนี้ ให้น้องโมเดลเทได้เพราะว่ายังไม่ได้จุดไฟนะคะ โอเค นี่มานี่ให้ขั้นตอนต่อไปให้ป้าทำเลยให้ป้าทอดให้เลยค่ะ นี่ก็ฟูขึ้นแล้วนะคะเริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวรอไปอีกนะคะโอ้อันนี้ก็เริ่มสุกแล้วกลิ่นหอมออกเลยอะน้องโมเดลน่ากินไหมคะลูกฮะน่ากินกินให้หมดเลยนะคะกินหมดแล้วเดี๋ยวแม่ให้ทำใหม่อีกโอเคไหมคะ โอเค มาแล้วโอ้ยน่ากินจังเลยเดี๋ยวกินกับข้าวสวยร้อนๆเลยนะคะเดี๋ยวแม่จับป้อนน้องโมเดลก่อน นี่นะคะนี่น้องโมเดล อ้าม อือ เดี๋ยวแม่จ๋าลองกินนี่อร่อยไหม อร่อยมาก อร่อยเนี่ยอร่อยปะลองกินหน่อย
อื้อหือ
อร่อยอ่ะ
ไข่น้องโมเดลเก็บมาเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะลูก หนูชอบไหมกิจกรรมนี้ไปเก็บไข่มาหนูชอบไหมคะชอบ เดี๋ยวเวลาไข่เราหมดล็อตนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ ไปซื้อเก็บใหม่อีกได้เนาะ อ่ะ
เก็บมาจากทุ่งเลยที่เขาเลี้ยงเลยใช่ไหม
ใช่เก็บมาจากทุ่งสดๆเดี๋ยวหมดแล้วเราก็ไปเก็บใหม่มาอีกจริงไหมคะลูกน่าไปซื้อเขา กินโอ้โหอร่อยอะลองกินอ้ำ อ้ำ ค่ะอ้ำ อ้ำบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน <laughs> ยังไม่ได้มืดค่ะลูก <laughs> บ๊ายบายค่ะ <laughs> ค่ะ